สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมารีวิว Isuzu NMR 130 นะครับ ตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นจ๋าทั้งตัวเพิ่งจะได้มานะครับ เป็น6ล้อขนาดกลางนะ มีเล็กกว่านี้อีก นะ เล็กกว่านี้ช่วงล้อก็จะสั้นกว่านี้ นะครับ ตัวนี้ เป็น ไฟตาตั้ง ไม่วิ่งได้แค่200,000 กว่ากิโลครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้นะครับ เหมาะสำหรับวิ่ง เอาไปทำรถวิ่งคอกผักผลไม้นะครับ ถ้าเกิดเราเบื่อเกียร์ออโต้เราก็สามารถสับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู เชสซีสวยมาแดงยกหัวดู เชสซีสวยนะครับ ภายในก็สวย ภายในสวยผ้ากำมะหยี่เดิมๆ แอร์เย็น เดี๋ยวให้ดู ยกให้ดูเครื่องก่อนครั้งนี้ ยกหัวให้ดูเครื่องก่อนนะครับ สีสันสวยงาม ยกแบบ115ยกตัวนี้ตัวนี้ อันนี้แบบ115นี่จำตัวนี้ก่อน ระวังมือว่านี่ดึงตัวเงา ดึงระวังมือระวังมืออย่าเห็นแห้ง ทันขึ้นทันขึ้น โอเคพอ นะครับ เครื่องนิ่มๆเลย แอร์เย็นแอร์เย็น แอร์ตัดเร็วไปหน่อย เมื่อเช้าเปิดเช็คดูน้ำนะครับโอเคอยู่ แต่น้ำต้องเปลี่ยนออกเพราะว่ามีคราบเหลืองๆ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีใช้ได้เลย โอ้ เป็นตระกูลเครื่องเดียวกันกับรถกระบะนะครับพอเปิดฝาตัวนี้มันจะพุ่งเหมือนกันนะครับ รถกระบะก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4JJ นะ 4JJ เหมือนกันเลย 4JJ 130 รถกระบะนี่ก็เปิดไม่ได้เหมือนกันเป็นตระกูลเดียวกันรถ D-Max นะครับ 4JJ 1 แอร์เย็น เป็นแหนบนะครับไม่ใช่ปีกนกเป็นแหนบครับ สามารถเสริมแหนบเสริมแข็งได้สำหรับใครที่จะเอาไปวิ่งงานผักผลไม้นะครับ นี่วิ่งแบบเนี้ยทำคอกวิ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ คันนี้ผมขายไม่แพงนะ 320,000 อินวอยนะครับเอกสารอินวอย ถ้าทำทะเบียนกับผมก็ได้นะครับ ทำได้เหมือนกันใต้หัวสวยๆเลย สภาพดี สวยไม่มีสนิมเลย สวยกิ๊บ เข้าไร่เข้าสวน นะครับสบาย น่ารักดีผมว่าน่ารักดี ให้เกมขับเล่นเดี๋ยวจะให้เกมลองขับดู โอ้โหยายสุดยอดเลยยาย นี่นะครับเทอร์โบ ชาร์เจอร์ เดี๋ยวจะพาขับวิ่งดูนะเป็นพื้นกระบะเป็นพื้นเหล็กนะครับสามารถต่อคอกได้เลย แต่ตรงเนี่ยเป็นเหล็กขางนี่เป็นไม้นะครับเป็นไม้ญี่ปุ่นนะครับขางเป็นไม้โอ้ยมดแดงกัด นี่ครับ ตรงเป็นเหล็กขางเป็นไม้ครับ หรือจะเอาไปเปลี่ยนเป็น เหล็กสอดก็ได้ครับเจสซีสวย สวย สวยงามเลย ล้อกระทะ5 รู เพาเอลนี่เพาเอลนี่แหละที่เราเอาไปใส่กัน ใส่รถกระบะกันนี่แหละ จะไปทำรถน้ำแข็งก็ได้ครับ จะรถวิ่งส่งน้ำแข็งก็ได้นะครับ ยังไม่ล้างเลยเพิ่งได้มาเมื่อคืน ถึงบ้านสดๆใหม่ๆ นะ มีล้ออะไรมีอะไรครบหมดนะครับให้ไปหมดเลย นะ ช่วงลงช่วงล่าง มงคล ลังเครื่องมือ หม้อบงหม้อแบตนะครับ สวยๆ อ่ะเอาหัวลง ระวังมือด้วยหมดแดงเลย จับตรงนี้จับตรงนี้จับด้ามนี้ จับด้ามนี้เวลาหัวลงมือมันจะขาดละ เวลาหัวลงแถวมือจับนี่กับนี่นะ ไปจับนี่หนีบ่ได้ดิทับมือขาดเลยดิ เวลาลงมันหนัก ไปลองขับดูไปจ้อยไปครับ ให้ GM ขับดูผู้หญิงขับได้ครับผู้ชายขับดี นะ นี่เมื่อกี้ผมก็เอายางล้อแม็กมาลง ไปนะครับไปครับ เดี๋ยวก็ขับรถนี่แหละ GM ขับไปบ้านพ่อใหญ่ศรีหน่อยสิ หุงเขาไปหมดแดงมาเช้านี่ กลับไปหุงข้าวกับทอดปลากิน
หมดหมดหมด
ยังไม่กินข้าวเลยตื่นเช้ามา ว่าจะกินกาแฟเจมก็ไม่ซื้อให้
ใช่
ขับง่ายๆนะครับผู้หญิงก็ขับได้เกียร์ออโต้ ถ้าเราจะเลือกเป็นเกียร์ manual ก็ปัดไปด้านนู้นแล้วก็ดันขึ้นดันขึ้นได้ครับเป็นกึ่งออโต้
บ่มีติ
อย่าบีบไว้
เดี๋ยว
นั่นแหละ บีบหัวแล้วก็ดันขึ้น
นี่เดี๋ยว อันนี้อา
ไม่ใช่ดึงลงดิ
อันนี้อาไปยังวะ
ดึงลงไป หลง ไปเหยียบไป
ไม่ต้องเหยียบ
เหยียบคันเร่งไป
บ่ได้เหยียบเลยนี่
เบิ่งรถนี่แหละ
เบิ่งมันคือบ่เห็นเอา
บ่มีกระจกมุ้งกลัวไปได้
แยงออก
สะดวกสบายมากครับเกียร์ออโต้ พับเบาะที่หน้าข้างหลังพับเข้ามาอีกเนี่ยข้างๆดึงเข้ามาอีก เหยียบไป
มันคือเป็นคือบ่ทันได้เปลี่ยนเกียร์
แล้วมันก็เปลี่ยนเกียร์ของมันเองได้ความเร็ว เหยียบขึ้นไปหน่อยส่งหน่อย ส่งไป มันจะเข้าเองเหมือนรถกระบะนะเห็นไหม ถ้าความเร็วมันไม่ได้มันก็ไม่เปลี่ยนครับ รถพวกนี้ นี่เนี่ยประเด็นคือถ้าเอาไปเปลี่ยนเฟืองท้าย ไปไล่เฟืองท้ายเนี่ยต้องเอาไปจูนดีๆนะครับรถพวกนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเปลี่ยน เฟืองท้าย มันจะรอบไม่ได้พอรอบไม่ได้มันก็ไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ให้เรา แต่เหมาะนะเวลาไปวิ่งหนักๆวิ่งผลักวิ่งอะไรหนักๆได้นะครับโอเค
ทั้ง
ภายในสวย กระปุกลุกน่ารักเดี๋ยวยังไม่ทำความสะอาด ให้รื้อทำความสะอาดอีกรอบ จริงๆอยากเอาไปปูพื้น VIP มากเลยแต่เบาะนี่น่าจะไม่ทำเบาะนั่งดีมากเบาะ เวลาเข้าซอย ก็ไม่ต้องพะวงเรื่องเกียร์นะครับเหยียบไปเลยส่งไปเลย มันเปลี่ยนเอง กดอย่างเดียว จะเปลี่ยนเกียร์เองนะครับ
บ่ชินว่ะเกียร์ออโต้
เหยียบเอง
มันก็เปลี่ยนเกียร์เอง
แล้วก็ออโต้ไป
ฮะไปอยู่เกียร์สี่แล้ว
อย่าหาละ
แม่นบ่ว่าหันเด้อเกียร์สาม
ผมเติมน้ำมันไว้เต็มถังผมก็เลยลองขับดูว่าจะประหยัดไหม
เกียร์ห้า
ความเร็วก็ใช้ได้ครับ นั่งดีภายในเงียบนะครับแต่มีเสียงพัดลมรบกวนนิดนึงเพราะว่ารุ่นเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรถกระบะดีแม็กเลยไม่หนีกัน พัดลมดีแม็กเวลาออกตัวก็จะมีเสียงแบบนี้รุ่นนี้ก็เป็นเสียงเดียวกันเพราะเป็นเครื่องตระกูลเดียวกันครับ
มันมีหาเกียร์บ่
4JJ เหมือนกัน
จำกัน
เหยียบได้มันเป็นเสียงพัดลมนี่แหละรำคาญเสียงพัดลมนี่แหละ รอบก็อยู่ประมาณ 2,000 2,200 2,300 ความเร็วอยู่70ห่างจากไหนมันก็ขึ้นเต็มถังไหมเติมเต็มถังไหม
เกียร์มันค่ะ
อันนี้เกียร์ความร้อน ความร้อนก็อยู่ครึ่งหนึ่งถูกต้องแล้ว ความร้อนอยู่ครึ่งหนึ่ง น้ำมันก็อยู่เต็มถังเราเติมเต็มถังมา รอบอยู่ 2,000 หน่อยๆความเร็วอยู่70นะครับก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเราก็จะไปกลับรถไปหาพ่อใหญ่ศรีกัน วิสัยทัศน์ดีครับ ใครที่สนใจอยากจะเอาไปทำเป็นรถ บ้านหรือรถอะไรก็ติดต่อได้ครับผมทำทะเบียนที่ผมได้นะครับคุยกันได้นะครับ ทะเบียนก็100,000 กว่าบาท ได้รถเป็นพวกกระจกไฟฟ้านะกระจกไฟฟ้า ซ้ายขวาเลยกระจกไฟฟ้าหมดนะครับระบบไฟฟ้าเต็มครับรุ่นนี้ ดูไฟหลังคาเลยเริ่มเลย รถบ้านเราไม่มีนะหลอดเล็กนิดเดียวบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ครับนิดเดียว นี่เกียร์ก็จะ turn เองนะครับ turn เอง ไปกลับไป เหยียบส่งอย่างเดียวนะ ไม่ต้องยกคันเร่ง ที่แอมเพิ่งเคยขับครั้งแรกนั่นแหละ เหยียบไปอย่างเดียว เนี่ยเขาเปลี่ยนของเขาเอง
มันชินมือ เดี๋ยวหาแล้วไป
สี่
กำลังหา
ครับสนุกครับเกียร์ออโต้ ใครต้องการเอาไปเป็นรถวิ่งอะไรก็ได้นะครับ น้อยคนที่จะนำเข้ามาขายเพราะรุ่นนี้มันเปลืองเนื้อที่มากเลย เนื้อที่ตู้นะครับส่วนมากเอาเข้ามาเนี่ยจะลำบากเรื่องสรรพสามิต เรื่องภาษีนำเข้านะครับส่วนมากเขาจะเอารุ่นใหญ่กว่านี้เป็น FRR 20นะครับ ถ้ารุ่นเล็กเนี่ยน้อยบริษัทจะเอาเข้ามา ส่วนมากจะไปดูตามเชียงกงได้เลยไม่ค่อยมีนะครับรุ่นนี้ แต่มาก็เป็นหัวกระซีนะตัวนี้เป็นกระบะพร้อม ครบเซตเลย DVD
ทำ ชาติ หลายแล้วบ่
ออกขวาไป เบื้องข้างล่างเนี่ยนะรถ ซ้ายไป ดูขับเลี้ยวปันแรลลี่ทางเข้าหมู่บ้านโคกสีนี่สุดจัดไม่มีในโลกอีกแล้ว เนี่ยดูดิ โอ้ยดูมันจะเรียบแต่มันไม่เรียบอ่ะ เอาหินมาโปะ หลุมเป็นนูนขึ้นอ่ะ
ล้าง
เหนื่อยใจกับบ้านทางเข้าหมู่บ้านนี้แค่3 กิโลเองก็ไม่มาทำให้เขาเนาะ มันจะเป็นจะตายหรือไงเนี่ย <laughs> นายกอบจคนใหม่เด้อมาเบิ่งมาแย่งกันเด้อคนพยัคฆ์เด้อ มาเบิ่งเอาคนในเมืองเด้อนี่เบิ่งเด้อถนนอำเภอเมืองนะนี่ เบิ่งแน่ ให้ใส่เข้ามาขี่กากเด้อถนนสินะ เบิ่งข้างหลังนั่นมีรถบ่ ไม่มีรถ เขาใส่ไว้ดูใจความหลุมมา นั่นแหละ ผู้หญิงขับสบายครับถ้านั่งอะไรก็สบายเพราะมันไม่ต้องเหยียบคลัตช์เนี่ยไปเรื่อยๆขวาสุด ดูหลุมสิโอ้หลุมไหม พ่อใหญ่สีเอ้ยจังเลยเจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ